สมบัติ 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 ร้อนเหรอลูกฮะ ร้อนเหรอ ฮะ ร้อนเหรอลูกฮะร้อนเหรอ ฮะ อยู่ตรงแอร์ค่ะเนี่ยฮะ ร้อนเหรอ นี่เล่นหน้ากล้อง ร้อนเหรอลูกฮะร้อนเหรอ ร้อนเหรอ ร้อนไงฮะ ร้อน สมบัติ สมบัติ เองชื่อสมบัติใช่หรือไม่ ตรงนี้มันมีแอร์ไงฮะ ตรงนี้มีแอร์ ตูมีแอร์เย็น อยู่อย่างนี้ไงฮะ หืม ตอบฉันสิ เจ้าสมบัติ หืม ตอบฉัน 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 ตอบฉันได้ไหม ตอบฉันได้ไหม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 ตอบฉัน สมบัติบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน รักทุกคนนะคะ สมบัติรักทุกคน